ต้มยำอมรินทร์วันศุกร์นี้พบกับนักแสดงตลกสายก๊อปปี้โชว์คิงก่อนบ่าย
สวัสดีค่ะพี่เสกคะ
สวัสดีนะคุณบุ๋มนะศาลท่านก็ถามผมว่าที่ยิงปืนขึ้นฟ้านะเพราะอะไรผมบอกว่าเพราะใจสั่งมานะ
ดิฉันเห็นเขาสร้างความสุขด้วยค่ะไปทำกับข้าวให้คนยากจนคือที่มาคืออะไร
ก็เป็นอีกเคสที่น่าสงสารก็คือยายเลี้ยงหลาน7คนแล้วก็ถามเด็กๆว่าเคยเจอหน้าพ่อไหมเด็กก็บอกไม่เคยเจอผมก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นวันนี้เดี๋ยวสวมบทบาทเป็นพ่อให้วันหนึ่งพอเราไปเจอเคสเด็กๆพวกนี้แล้วเรารู้สึก ละอายใจว่าเราก็เคยทำแบบนี้อะไรเงี้ย
และมาทานสเต็กกับร้าน G.O.S. God of Steak
เรียกว่าเป็นพระเจ้าแห่งสเต็ก
ใช่
Yeah.
ตัวนี้จะเป็นออสเตรเลียนวากิวส่วนนี้จะเป็นตัวสันนอกจาก USA
แซ่บพร้อมกันหน้าจอศุกร์นี้ที่ต้มยำอมรินทร์